สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันที่ สิบแปด พฤษภาคมเป็นวันพิพิธภัณฑ์สากลนะครับ เกมก็ได้นำเสนอ เรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม เป็นวันพิพิธภัณฑ์สากล ซึ่งเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของโลก จัดขึ้นเพื่อตระหนักถึงความสำคัญของพิพิธภัณฑ์ในฐานะเป็นพื้นที่แห่งประวัติศาสตร์ ความทรงจำและความรู้ครับ ใน Uncharted Waters Origin การเดินทางเพื่อค้นพบและบันทึกของคุณนั้นก็เปรียบเสมือนการสร้างพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่กลางทะเล ในวันนี้ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อใกล้ชิดกับสิ่งเก่าแก่ที่ถูกลืม และการค้นพบสิ่งใหม่ๆ วันพิพิธภัณฑ์สากลคืออะไร International Museum Day นะครับ จัดขึ้นโดยส, สภาพิพิธภัณฑ์แห่งประเทศครับ ไอ ซี โอ เอ็ม ครับ ในทุกๆปีวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พิพิธภัณฑ์ทั่วโลกก็จะจัดแสดงนิทรรศการบรรยาย และโปรแกรมพิเศษเพื่อเน้นย้ำให้เกิด เห็นถึงบทบาทของพิพิธภัณฑ์ในการรักษาความทรงจำและเฉลิมฉลองความหลากหลายทางวัฒนธรรมครับ ก็มาดูรูปภาพที่เข้ามาลงก็คือเปียโตคอนติพี่โตของเราได้ของ เหรียญเอนโดราโดนะครับ นี่ก็หนังสือหนังหาต้อง กว่าจะได้ก็ต้องศึกษาหาทาง แล้วก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรมขุดหาสมบัติโบราณด้วย <laughs> วันพิพิธภัณฑ์สากลคืออะไร วันที่ สิบแปด พฤษภาคม พิพิธภัณฑ์ทั่วโลกก็ได้ส่งเสียงสนับสนุนก็ พวกเรา ไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลเท่านั้น พวกเราคือผู้เก็บรักษาความทรงจำ ของมนุษยชาตินะครับ อืม วันนี้ก็ได้จัดตั้งขึ้นโดย ไอ ซี ไอ ซี โอ เอ็ม นะครับ เพื่อเฉลิมฉลอง ภารกิจสาธารณะของพิพิธภัณฑ์ และบทบาทของพิพิธภัณฑ์ในการทำความเข้าใจวัฒนธรรม ก็จะมีการเข้าชมฟรี นิทรรศการพิเศษ กิจกรรมทางด้านการศึกษา ก็จะเป็นบางวิธีที่พิพิธภัณฑ์ที่ใช้ กับผู้ชมผู้เยี่ยมชมในแต่ละปีนะครับ เก็บความรู้ ในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มีพิพิธภัณฑ์มากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน แห่งทั่วโลกเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กที่ดำเนินการโดยชุมชนครับ นี่ คนเราอยู่ในชุมชนมีประวัติศาสตร์มีอะไรก็เก็บของเก็บอะไรได้ก็ นำมาเป็นความรู้ให้แก่ชนรุ่นหลังดีมากๆเลยนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน อ๋อมิ Museology เหรออ๋อ พิพิธภัณฑ์วิทยาเลยนะครับเป็นสาขาความรู้ ที่ไม่ได้เป็นเพียงการศึกษาว่าควรจะจัดแสดงของอย่างไรเท่านั้นแต่ยังเป็นการตั้งคำถามมากกว่านั้นอีกด้วย ก็คือ เราจะอนุรักษ์อย่างไรและทำไม เราจะแสดงให้ใครดู และเราจะส่งผ่านความทรงจำไปยังอนาคตได้อย่างไรครับ ก็เป็นสาขาสหวิทยาการที่ผสมผสานระหว่างมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์และเทคโนโลยีโดยต้องรับผิดชอบการเดินทางทั้งหมดของอ๋อก็เป็นลำดับเลยนะครับมีตั้งแต่การขุดค้นพบ การจำแนกนะครับ การจัดทำเอกสาร documentary การนำเสนอครับ present การ อนุรักษ์ครับโทษที แล้วก็ทำการนำเสนอที่เป็นนิทรรศการ exhibition แล้วก็มีการศึกษานะครับค้นคว้าขอความจริงความรู้กันต่อไป นักเดินเรือที่มองไม่เห็นที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเหล่านี้ก็คือ นักพิพิธภัณฑ์นะครับ Museologist โอ้มีอาชีพที่น่ายกย่องนะครับ จะมาศึกษาหาความรู้ เรื่องราวในประวัติศาสตร์ ครับ กำเนิดและวิวัฒนาการของพิพิธภัณฑ์ครับ พิพิธภัณฑ์ แห่งแรกสุดย้อนกลับไปถึง ศตวรรษที่แปดเลยครับ คือก่อนคริสตศักราช สมัยบาบิโลนอืม แล้วก็กรีกโบราณก็มีพิพิธภัณฑ์ museum museum เหรอ แล้วก็มีวิหารนะครับวิหารอะไรเนี่ย วิหาร ของมิวซิปเออ เป็นชื่อเฉพาะนะ <laughs> และอารามอ่าสมัยยุคกลางอารามโบสถ์ยุคกลางก็ทำหน้าที่เก็บหนังสือตำรับตำราวัตถุหายาก อะไรทั้งหลายแหล่นี้เขาก็เก็บรวบรวมไว้นะครับ หรือเรื่องหลักศาสนาด้วย พิพิธภัณฑ์สมัยใหม่แห่งแรกเกิดขึ้นก็คือพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ครับเปิดให้บริการ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ครับ ในช่วงของการปฏิวัติฝรั่งเศสครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพิพิธภัณฑ์อังกฤษครับ แล้วก็สถาบันซิมิโซเนียมนะครับ หอศิลปะ อูฟิซิสเหรอเออผมก็ น่าจะเป็นทางยุโรปเนาะแล้วก็พิพิธภัณฑ์อื่นๆจนกลายเป็นสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมในปัจจุบัน เกร็ดความรู้ก็คือ ของเกาหลีใต้ก็คือมีจะมีพิพิธภัณฑ์ จักรวรรดิเกาหลีนะครับก่อตั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย เก้า อืม และต่อมาก็กลายเป็น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของเกาหลีนะครับ นี่ National Museum ของเกาหลี ในยุคของการสำรวจ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ของพิพิธภัณฑ์นะครับ การสำรวจก็ทำให้เกิดการหลั่งไหลของของที่ไปค้นพบเยอะแยะเลยนะครับ ตั้งแต่งานโลหะจากอเมริกากลางอเมริกาใต้ งานประติมากรรมจากแอฟริกาสิ่งทอเครื่องเทศจากอินเดีย เซรามิกและจิตรกรรมจาก เอเชียครับ สิ่งเหล่านี้ก็รวบรวมโดยราชวงศ์ขุนนางและนักวิชาการ ให้อยู่ใน อะไรเนี่ยตู้แห่งความอยากรู้อยากเห็น ท้ายที่สุดก็พัฒนาการกลายเป็นพิพิธภัณฑ์สมัยใหม่ ในขณะที่เกิดการพิชิตและเกิดการปล้นสะดมนี่ เลวร้ายนะคนเรา ก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ตรงนี้ด้วยพิพิธภัณฑ์สมัยใหม่ก็จะมี เน้นในการอยู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็แบ่งปันมรดก มากกว่าการเป็นเจ้าของครับก็หลายที่หลายส่วน ก็มีการคืนของให้กับ ชาติอย่างบ้านเราก็ได้รับของ ที่ เขาเอาไปนะก็เอากลับคืนมาก็เป็นที่น่าชื่นชมที่เขาเห็นความสำคัญนะครับ ของโบราณ ในการค้นพบ ของเกม Uncharted Waters Origin ก็ จะกลายเป็น พิพิธภัณฑ์วิทยาด้วย Museology <laughs> สิ่งประดิษฐ์ อะไรของศักดิ์สิทธิ์สิ่งมีชีวิตก็คืออยู่ใน journal ที่ เราไปสำรวจแล้วก็จะไปอยู่ในช่องที่เราค้นพบนะครับค้นพบอะไรตั้งหลายอย่าง ปลดล็อกให้สิ่งที่ซ่อนอยู่แล้วก็ไปศึกษาศึกษาหาความจริงเหมือนนักวิชาการเลยนะอ่า เก็บความรู้อธิบายสิ่งที่ค้นพบในเกมหลายๆอย่างก็ได้รับ แรงบันดาลใจมาจาก นิทรรศการในพิพิธภัณฑ์นะครับก็ไปเอาข้อมูลมาจากตรงนั้นด้วย รางวัลของกิจกรรมวันที่สิบแปดเมื่อล็อกอินวันนี้นะครับ ได้ของดีมากๆเลยครับเป็นเสื้อ ระดับ S เลยครับเนี่ยเสื้อ สร้างพลังด้านการผจญภัย ของดีเลยครับได้เสื้อระดับ S เกมก็บอกว่าบันทึกมากขึ้นก็หมายถึงการเข้าใจมากขึ้นครับ และหวังว่าการค้นพบของคุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของคนอื่น ขอบคุณที่ได้เล่น Uncharted Waters Origin ครับนี่ ที่ผมทำ คลิปทำอะไรก็ อย่างหนึ่งก็ อาจจะบ้าบอ <laughs> เป็นความชอบส่วนบุคคลแต่ว่าต้องการบันทึกไว้ว่าเกมมันเป็นยังไงแล้วก็เราไม่ได้เล่นเพื่อความสนุกอย่างเดียวแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับหลายๆอย่าง แล้วก็เปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์กับตัวเองด้วยครับ ก็หวังว่า สิ่งที่ผมนำเสนอจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ